It's on! It's on like.
ฮัลโหลกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น panzer War กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการฉลอง 4,000 คนดู P1000 นั่นเองนะครับ ก็นะ นานๆทีจะมีสักครั้งเนาะ แล้วที่ผมต้องฉลองทุกครั้งไม่ใช่อะไร มันเป็นคลิปเดียวที่คนดูเยอะที่สุดในช่องผมเลย ใช่ มันเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดในช่องผมเลย ช่องผมส่วนใหญ่จะไม่ถึง100หรอกไอเวน ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับ P1000 ซึ่งไม่ใช่รถถังธรรมดา มันเป็นคู่ปรับกับ P1000 นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนคันบิ๊กเบิ้มเหมือนเดิม แม่งบิ๊กเบิ้มเกินจอทุกทีเย็ดเค โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตามขาประจำ เราต้องไปที่โหมด test กันนั่นเองนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันเลย เรื่องประวัติศาสตร์ KV44 ผมไม่ได้อ่านมาต้องขอโทษเลยนะครับ ผมรู้จักแค่ประวัติของ P1000 และผมชอบรถถังคันนี้ตรงที่มันยิงได้จัดเต็มมาก ยิงจัดเต็มยังไง ก็มาดูอย่างนี้ดิครับ ยิงได้ ใช่ครับ คือถ้าคุณสังเกตดีๆ มันมีหลายป้อมมากใช่ไหมครับ แต่ใช้ได้จริงๆ มีแค่ 5-6 ป้อมเองอะมีแค่ประมาณ8แป๊บนึงใช้ได้แค่10ป้อมเองครับ แม่งติดโคตรเยอะแต่เสือกใช้ได้แค่10กว่าป้อม แล้วก็มีโหมดยิงครั้งเดียวนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ แทบจะยกล้อ แล้วมันเป็นศัตรูคู่ปรับกับ P1000 ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นผมต้องขอเวลาเคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเวลาเคลียร์พื้นที่ก่อนนิดนึงนะครับ บินได้เลย <laughs> โอ้ ไปนู่นเลย บินได้เลย ถึงแม้เป็นศัตรูคู่กับ P1000 แต่เรื่องกายภาพนี่อ่อนแอขี้หาย P1000 มีเลือดเป็นหมื่นแต่ KV4 มีเลือดแค่ 4,000 เองนะครับ อันนี้คงต้องใช้สมองในการสู้กับมันหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มศึกกันเลย มาดูกันว่าใครจะได้ยิงได้ไกล เฮียความเร็วไม่พอ ความเร็ว ศึกการต่อสู้ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหี้ยตายเลย แต่มันก็มีโอกาสสู้ได้นะครับ แต่ว่าต้องมี KV14 อย่างน้อย 2 คันด้วยกันถึงจะล้มไอ้ P1000 ได้ นอกจากว่าไอ้นี่แค่บอทนะ ถ้าเป็น player จะขนาดไหนคิดดูนะผู้ชม แล้วสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในโลกก็มาอีกแล้ว มึงจะมาทำไม กูไม่เข้าใจ กูรู้ว่ามึงอยากขายของ แต่ไม่ใช่เวลาวัดคลิป เข้าใจไหม แล้วมันอยู่นานด้วยนะครับประเด็น กูไม่สน ไปไกลตีน คือทุกครั้งที่ผมอัดผมจะมีปัญหากับเรื่องนี้ตลอดเลย เรื่องโฆษณา แล้วผมก็ต้องตัดมันออกทุกที โคตรจะเหนื่อย เฮ้ยว่างั้นก็ ลงสนามรบสักยกสองยกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงให้ท้ายคลิปนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีแถบแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ คือเราไม่ดูดิ นี่ไง งั้น ผมขี้เกียจลงสนามเองแล้ว ให้บอทลุยกับบอทแล้วกันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย PV อะไร KV อยู่ทิศ A อยู่ฝั่งนี้ P1000 คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันช่วงนี้ เรื่องช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะติดสนามรบสักเท่าไหร่แล้ว ด้วยความที่ P1000 มันแข็งแกร่งเกินไป เราจะ เอาเปรียบนิดนึง <laughs> เราจะเอาเปรียบนิดนึงนะครับ สองคันไปเลย Let's go มาแล้ว รถถังทั้งสองนาย คันเบิ่มเลย แต่ข้อเสียของ AI แบบนี้ก็คือสมองครับ สมอง AI มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขอเวลาสักครู่ คุมเองแม่งเลย ลงคุมเองแม่งเลย ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง นั่นแหละครับ มันจะเป็นหายนะของ P1000 เลย ถ้าเจอ KV44 ถึง 2 คันด้วยกัน แต่ว่าถ้าคนเล่นเขาเล่นเก่งก็จะรอดจากสถานการณ์ KV44 ได้ เพราะพี่แกยิงแทบจะไม่ยั้งอะ เพราะเรายิงแบบไม่พักไงครับ สวยงาม แต่ผมรู้สึกว่าศึกนี้มันยังไม่โดนอ่ะ แป๊บต้องจัดศึกยิ่งใหญ่ไปเลย ในช anel ฝรั่งนี่แค่แบบคันเดียวก็โอพีแล้วใช่ไหม ผมไม่เคยเห็นมีแบบมีหลายคันเลย ลองจัดดีครับ KV คลิปก่อนปิดคลิปนะครับ อันนี้คือคลิป อันนี้ก่อนปิดคลิปเลย ถึงแม้คลิปจะสั้นแต่ขอปิดอย่างยิ่งใหญ่เลย งานนี้ มาจะปิดอย่างยิ่งใหญ่เลย เอาให้เครื่องกูระเบิดไปเลย จัดไปถ่ายรูป ก็พิมพ์ย่อๆหน่อยคันเกิด มากี่คัน 1 2 3 4 5 6 7 มา7คัน ความเสมอไป แต่ขอเวลาบีบไปแป๊บหนึ่ง โอเค 1 2 3 4 5 6ถึงเวลาแล้วครับ ศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกโววอ รถถังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเยอรมันมาปะทะรถถังยิ่งใหญ่ที่สุดของสหภาพโซเวียต มันจะเป็นยังไง ลุยกันเลย แหลกแน่นอนเครื่องกู โอ้โอ้ขยับไม่ได้ กระตุกเลย ไม่มีเสียงเลยครับ เล่นใส่เสียงยิงนี่หายไปเลยครับ โอ้โห มันอาจจะไม่ระทึกหน่อยนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วแหละ แล้วก็มีรถถังโง่ๆด้วย เราก็จะได้ดูความฉลาดด้วยว่ารถถังมันโง่หรือว่าฉลาดยังไง คือถ้ารถถังโดนยิงมันจะรีบหันเป้าไปทางทิศคนที่ยิงทันทีนะครับ มันก็จะมีข้อเสียไว้ แล้วก็มีรถถังโง่หลายคันอยู่เหมือนกัน กว่าจะรู้ตัวว่าติด อย่าบอกนะ ว่าละ รอบนี้ผมจะไม่เอาเปรียบใดๆนะครับ ผมจะให้มันแบบเล่นเองเลย แต่ถ้า รถถังมันโง่ติดเองก็จบข่าว ตอนนี้ฝั่ง P1000 ได้ทำการเหลือ 4 คัน แต่ KV44 ยังเหลืออยู่อีกประมาณ 6 คัน P1000 จะพลิกเกมได้หรือเปล่า เราต้องมาดูกัน อ้าวโง่กูไหมโอเค ขอโทษทีนะครับ พอดีมันเกิดปัญหาระหว่างการถ่ายทำ มันก็เลยคลิปมันหยุดอัดไปกระทันหันน่ะ ผมจะหาทางแก้ไขนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สำหรับวันนี้โชคดีทุกคน Say goodbye.
Yeah, heaven. Woo! Woo! Woo!